เอาคุณนายมาดู
ขี้หมา
การขุดมัน
ขี้วัวเมื่อกี้หนูเกือบเหยียบขี้วัว
จะมาเป็นเกษตรกรชาวสวน ชาวไร่
จะเป็นชาวไร่แล้ว
คนสวย
ชาวไร่
เดิน
จะตามมา ตามที่ใส่
เราจะมาดูสวนมัน สวนมัน โอ้ดูแม่ถ่ายแฟชั่นครับ
ไม่ได้หมวกตั้งแต่เด็กแล้ว
แม่ไปเอาของปลูกมา ไป
อ่ะ
โอ้โห สวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซับซับเดินมานี่นี่ โดด นี่คือ แหล่งปลูกมันแก้ว มาตะลุย ซา โอ้เรียบร้อย ไปไปเดินไป เอาเก็บเศษเศษไปก็ได้หลายบาทเลยเนาะ โอเคเอาน้ำ น้ำเข้า น้ำเข้า น้ำเข้านา ให้มันเป็นอะไรครับ อ๋อ
ตอนนี้ก็จะขุดแล้ว ตอนนี้ขุดหมดแล้ว
นี่ไปทำ ทำพันธุ์เก็บในมันไว้
หมดแล้ว
อันนี้ขุดหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วเก็บไว้ทิ้งข้างบนเลย
เอ๊ะ
<laughs>
เอาวะ
คุณนายซ่า
ไปไหน
พ่อจะไปดูยาไอ้ยาหามันนะ
ไปไหน
เดี๋ยวพี่เขาก็มาไปดูหญ้าหามัน มันเผา <laughs> หนักลูก ไปแอวแล้ว
เอวอะไรจากเมื่อบ่ เอาไปกินน้ำมันคุณไปเอาข้างหน้า
หลายแล้ว
หลายแล้วอยู่เงินเต็มอยู่กอก
รอบก้อนหัวอันใหญ่ๆนะน้องยังกินมาหมดเลย
กอกคนตู้เย็นไว้อยู่ หัวสองหัว
อนุมูลอิสระ <laughs> บรรยากาศบ้านไร่ ปลายนา โอ้ปากกล้วย ได้กล้วยเยอะคงจะขายได้เยอะแล้วเนี่ย มันกล้วยอะไรเนี่ย
น้ำหวา
มันน้ำว้าอ้าขายได้ อ่ะสาวน้อย สาวน้อยชาวไร่
อันนี้น้ำอะไรน้ำบาดาล
ได้น้ำบาดาลดูด
ไปไปเลย
ดูดขึ้นมา
น้ำ
เอาเปิด
อืมเขาเปิดน้ำลูก
น้ำ น้ำ
ไม่มีคนใส่
โอ้เย็นคัก เดินทางกลับครับ <laughs> นี่ไงเอาพันไง
นี่เดี๋ยวแกะให้ดู
และและอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยไอเป็นเม็ดเม็ดมันนี่นี่เหรอ
ก็เป็นหมาก
หมากอย่างเงี้ย
อืม อันนี้
อ๋อ
คือหมากมันเผา
หมากมันเผา
จะเอาไปทำเป็นแนวพันธุ์
อ่า นี่
แล้วมันก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในนี้
เพิ่งเคยเห็นหมากมันเผาเลย
นี่ไงนี่คือแนวพันธุ์
อืม
เขาจะเอาไปทำพันธุ์
เอาไปปลูกใช่ไหม
เออ
ไป สาวน้อยชาวไร่ ไป
แค่เอา
อ๋อ
ต้องคัดอีกนะ คัดเอาลูกโตลูกสวยลูกเต็มเม็ด
เหรอ เอามาแล้วก็เอามาตากให้มันแห้งใช่ไหม
ตากให้มันแห้งเอาไว้ลงปีหน้า
อ่ะรอมันหน่อยนะ อ๋อเพิ่งเคยเห็นนี่เม็ดมันเผา เดินทางกลับแล้วครับ คนสวยเหนื่อยไหม คนสวยเหนื่อยไหม โอ้เดินได้คนสวยล้มด้วยนะ
สาม
ลูกชาวสวนเนี่ยก็ ไม่ได้เหมือนไม่ได้ไฮโซเหมือนพ่อโต
ฝึกไว้เป็นชาวไร่ชาวสวน
มาหน่อย
เขาขุดหมดแล้วนี่
เอาให้เดินก่อนนี่แหละเอาเดินกับแม่ไป เออ เออจะจับ